เลขเด็ดแนวทางฮานอยแม่นแม่นมาแล้วและเลขวิ่งเข้าทุกวันมาอีกแล้วไปชมกันเลยครับพี่น้องขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับผม สวัสดีครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า